สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูในเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางนะคะ การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางเป็นระเบียบวิธีทางสถิตินะคะ ค่าที่หาได้จะทำให้ทราบถึงลักษณะของข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่เก็บรวบรวมมาได้นั่นเอง ประเภทของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ที่นิยมกันก็จะมี สาม ตัวหลักๆนะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต เราจะแทนด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า มิว มัธยฐาน มัธยฐานก็คือค่ากลางของข้อมูลนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเราอ่านตำราต่างๆ เราก็มักจะเห็นตัวย่อ สาม ตัวนี้ก็คือ เอ็ม ดี เอ็น เม็ด หรือว่ามี เป็นสัญลักษณ์แทน มัธยฐานนั่นเองนะคะ ฐานนิยม ฐานนิยม มีคำว่านิยม อะไรที่เป็นที่นิยมก็คือตัวเลขที่มันซ้ำกันนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัวนี้นะคะ เอ็ม โอ นะคะ โม นั่นเอง เราลองมาดูที่เรื่องแรกนะคะ ค่าเฉลี่ย อาจารย์จะสอน การหาค่าเฉลี่ยสำหรับข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่ก่อนนะคะ ข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่ก็คือข้อมูลที่อยู่ในลักษณะนี้ ไม่ได้เรียงลำดับมากน้อย ไม่ได้อยู่ในรูปของตารางนั่นเอง ไม่ได้บอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มีกี่ตัว ไม่ได้นับมาให้เราเป็นตัวเลขเรียงมาให้แบบนี้ อาจจะไม่ได้เรียงลำดับมากน้อยมาให้เราด้วยก็ได้นะคะ เป็นตัวเลขแบบนี้ไม่ได้อยู่ในตารางเรียกว่าข้อมูลแบบแจกแจงความถี่นั่นเอง เรามาเริ่มหาค่าเฉลี่ยก่อน อาจารย์บอกว่าค่าเฉลี่ยแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือมิวนั่นเองนะคะ เท่ากับ ถ้าอาจารย์ไม่พูดถึงสูตร ถ้าอาจารย์ไม่พูดถึงสูตรก่อน การหาค่าเฉลี่ย นักศึกษาทำยังไงคะ ก็คือเอาตัวเลขทุกตัวมา บวกกันแล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมด อย่างเช่นก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บวก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บวกไปเรื่อยๆ หารจำนวนทั้งหมดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หาร หก นั่นเอง แค่นี้เราก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาแล้วนะคะ แต่ลองมาดูสูตรเหมือนกันกับที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้ ข้างบน ดูข้างบนก่อนนะคะ ผลรวมของ เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ ไอ ในที่นี้คืออะไร เอ็กซ์ ไอ ก็คือข้อมูลแต่ละตัว เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ เอ็กซ์ หก ตัวนี้ซิกมาก็คือผลรวม ผลรวมของข้อมูลแต่ละตัว ก็คือ ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บวก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บวก หนึ่งร้อยหกสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบสอง บวก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยหกสิบห้า หารด้วย n ก็คือนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก ตัว หารด้วย หก เท่ากับ ข้างบนแล้วก็บวกไป ก็จะได้ เท่าไหร่คะ บวกไปเรียบร้อย แล้วก็หาร หก อาจารย์ก็คิดออกมาเลย ได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง เป็นค่าเฉลี่ยของข้อนี้ โอเคนะคะ ขออนุญาตบวกให้เลยนะ หาร หก ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ คำตอบ เรียบร้อยในเรื่องค่าเฉลี่ยไม่ยากเลยนะคะ เราลองไปคิดดูนะคะ ในตัวอย่างแบบฝึกหัดอื่นๆก็ได้ตัวเลขต่างๆ ถ้าเราอยากหาค่าเฉลี่ยก็เอาตัวเลขข้อมูลทุกตัวมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมดนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปค่าเฉลี่ยเรียบร้อย อาจารย์ขออธิบาย เรื่องที่สองก็คือ มัธยฐาน มัธยฐานก็คือค่ากลางของข้อมูล ภาษาอังกฤษก็คือ median นะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ต่างๆพวกนี้ อาจารย์ขอแทนด้วยตัวนี้แล้วกันนะคะ มีนะ โอเค มาดูกันเลย มัธยฐานการที่จะหาได้อย่างถูกต้อง เราก็จะต้องเรียงข้อมูลก่อนจากน้อยไปหามากก่อนเสมอ ถ้าเราไม่เรียงข้อมูลเราจะได้ค่ากลางที่ไม่ถูกต้องนะคะ อ้าวมาเรียงลำดับพร้อมกัน น้อยที่สุดของอาจารย์นะคะ ยี่สิบสี่ ต่อไป สามสิบห้า อ้าว สิบแปด ก่อนนะคะ น้อยสุด สิบแปด นะ สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบห้า สามสิบเก้า สี่สิบสาม สี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ สี่สิบหก แล้วก็ ห้าสิบ n เท่ากับนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ตัว อาจารย์ถามก่อน เจ็ด เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เจ็ด เป็นเลข เป็นเลขคี่นะคะ เป็นเลขคี่ มัธยฐานจะมีทั้งแบบเลขคู่และแบบเลขคี่ ตอนนี้เราจะมาหาแบบเลขคี่ก่อน ตำแหน่งของมัธยฐานคือก่อนที่จะได้มัธยฐานเราจะต้องหาตำแหน่งมาก่อน สูตรนี้เป็นสูตรในการหาตำแหน่งสำหรับเลขคี่เท่านั้น n คือเจ็ดอาจารย์ใส่ไปเลยเจ็ดบวกหนึ่งทั้งหมดหารด้วยสอง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดหารสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับสี่ สี่ในที่นี้อย่าเพิ่งตอบเพราะมันคือคำว่าตำแหน่งตำแหน่งก็คือไปนับเลยตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่ ไปดูบรรทัดที่เราเรียงไว้นะคะแล้วก็ไปดูตำแหน่งตำแหน่งที่สี่ตรงกับเลขสามสิบเก้าคือมัธยฐานของเรานั่นเอง อันนี้แบบเลขคี่นะคะ เรียบร้อยแบบเลขคี่อาจารย์บอกอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่ามีตัวเลขซ้ำกันอย่างเช่นมีสิบแปดตรงนี้อีกหนึ่งตัวสังเกตว่ามีสิบแปด สองตัวใช่ไหมคะเวลาเรียงเราก็ต้องเขียนสิบแปดทั้งสองตัวเห็นไหมสิบแปด สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบห้าเรียงจากมากไปน้อยตัวเลขที่ซ้ำกันก็ต้องเขียนด้วยนะคะเพราะว่าทั้งหมดจะต้องมี n ตามจำนวนข้อมูลของเรา อ่ะต่อไป อันนี้แบบเลขคี่นะคะ ต่อไปอาจารย์ขออธิบายแบบเลขคู่บ้าง แบบเลขคู่นะ ขั้นที่หนึ่งเหมือนเดิมเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากข้อมูลของอาจารย์น้อยสุดก็คือสิบเจ็ด ต่อมาสิบเก้า ยี่สิบห้า สามสิบสาม สามสิบเจ็ดแล้วก็ ห้าสิบสี่ n ของอาจารย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ามีหกตัว ก่อนจะหามัธยฐานเราจะต้องหาตำแหน่งก่อนตำแหน่งสำหรับเลขคู่ n เท่ากับหกเป็นเลขคู่นะคะ การหาค่ามัธยฐานสำหรับเลขคู่จะใช้สองสูตร n ของอาจารย์คือหก ส่วนสองและ n ก็คือหก ส่วนสอง บวกหนึ่ง มัธยฐานสำหรับเลขคู่จะอยู่ระหว่างสองตำแหน่งนี้ หกส่วนสองได้สาม สามก็คือตำแหน่งที่สาม หนึ่ง สอง สาม ก็คือเลขยี่สิบห้านะคะต่อไป ตำแหน่งนี้หกหารด้วยสองเท่ากับสามใช่ไหมคะสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ตำแหน่งที่สี่ตรงกับเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงกับเลขสามสิบสามเพราะฉะนั้นมัธยฐานคือค่ากลางของข้อมูลนำยี่สิบห้าบวกสามสิบสามทั้งหมดหารด้วยสอง ค่ากลางก็คือ ห้าสิบแปด หารสอง ได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ มัธยฐานคือ ยี่สิบเก้า ได้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราเรียนค่าเฉลี่ยไปแล้ว แล้วก็เรียนมัธยฐานแบบเลขคู่แล้วก็เลขคี่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่นะคะ ต่อไปสุดท้าย สุดท้าย ก็คือฐานนิยม ฐานนิยมอะไรที่นิยมก็คือตัวเลขที่มันซ้ำกันภาษาอังกฤษก็คือโหมดนั่นเองนะคะ ใช้สัญลักษณ์คือตัวนี้ เอ็ม โอ นั่นเอง ลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ฐานนิยมคืออะไรนะคะ ตัวเลขอะไรที่ซ้ำกันมากที่สุดเราก็มองดู เลขอะไรเอ่ย ข้อที่หนึ่งเลขสามมีกี่ตัวคะ ซ้ำกันสามตัวนะคะ เลขสามนั่นเอง ซ้ำกันสามตัว ต่อไปข้อที่สองบ้างนะคะ ข้อที่สองตอบอะไรเอ่ย ข้อที่สอง เลขอะไรซ้ำกันมากที่สุดคะ เลข อ้าว เลขหนึ่ง ตอบเลขหนึ่งอย่างเดียวใช่ไหมคะ เลขอะไรอีก เลขสอง เลขสองก็มีสามตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบ หนึ่ง และสอง เพราะว่าซ้ำกัน สามตัวเท่ากันนะคะ สูงสุดสามตัวเท่ากัน หนึ่งและสองนะคะ เรียบร้อย ข้อสาม สิบห้า เก้า สิบสาม ห้า หก ฐานนิยมคือ ฐานนิยมก็คือตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุด เรามาดู สิบห้า มีกี่ตัวคะ หนึ่งตัว เก้า ก็มี หนึ่งตัว สิบสาม ก็มี หนึ่งตัว ห้า ก็มี หนึ่งตัว หก ก็มี หนึ่งตัว มีอย่างละหนึ่งตัวเท่ากันหมดเลย มีอะไรมากกว่ากันไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลย ไม่มี ฐาน นิยม ไม่มีฐานนิยมนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ห้า มีกี่ตัว สอง หก มีกี่ตัว สอง สาม มี สองตัว สี่ ก็มี สองตัว มีอย่างละสองตัวเท่ากันหมดเลยแบบนี้ฐานนิยมคืออะไรคะ ตอบว่า ไม่มี ฐานนิยมนั่นเอง เรียบร้อย โอเคนะคะ ค่าเฉลี่ย มัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมสำหรับข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่เรียบร้อยแล้วนะคะ